เพื่อเข้าคำสั่งได้นะครับเพื่อนๆและคลิกซ้ายตรงจุดของบล็อกนะครับ แล้วก็ทำไปด้านซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วไป แล้วเข้าไปถึง ดวงของ Immer นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม krutom เอ็กเพรเขียนแบบนะครับ ผู้ที่เริ่มต้นเขียนโปรแกรม AutoCAD จากการเขียนในกระดาษก่อนนะครับ ในการเขียนคำสั่งต่างๆ แล้วมาพัฒนาเรื่อยๆ จนได้เขียนโปรแกรม AutoCAD อย่างชำนาญนะครับ วันนี้นะครับจะเสนอ 2 เทคนิคคุณเขียน PLINE เป็น SPLINE นะครับ เทคนิคที่1นะครับใช้ในการเขียนของ FLEX ของดวงไฟ และเทคนิคที่2ครับ ในการเขียนของตัวกล้อง CCTV นะครับ เชิญชมกันต่อได้ในโปรแกรม AutoCAD ได้เลยครับเพื่อนๆ เขียน PLINE เป็น SPLINE ได้อย่างไรนะครับ ในดวงโคมนี้นะครับ จะมีเส้นโค้งๆ ก็คือเส้นสายไฟเข้าไปหาไฟ Immer นะครับ ผมจะ Copy ไฟ Immer มาแล้วก็ Copy บล็อกมานะครับ L Space Bar ครับ เพื่อเข้าคำสั่งได้นะครับเพื่อนๆและคลิกซ้ายตรงจุดของบล็อกนะครับ แล้วก็ทำไปด้านซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วไป แล้วเข้าไปถึง ดวงของ Immer นะครับเพื่อนๆและพิมพ์คำสั่ง PE edit นะครับเพื่อนๆแล้วเลือกที่เส้นนะครับ แล้วเลือก S ก็คือ SP line นะครับเพื่อน อยู่ตรงด้านนี้ครับเลือกพิมพ์ S ครับ เส้นก็จะเปลี่ยนเป็นเส้น SP line นะครับเพื่อนและเพื่อนๆก็ทำการปรับแต่งโดยคลิกที่ เส้น SP line นี้นะครับแล้วก็ดึงตามจุดกิฟนะครับสีน้ำเงินมีความโค้งขึ้นครับแล้วก็ทำการปรับแต่ง เส้น เพื่อมีความโค้ง และก็ความสวยงามตามความเหมาะสมนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับก็ของตัว กล้อง CCTV วงจะเป็นสายไฟอ่อนนะครับ เพื่อคล้ายเฟกนะครับ ลักษณะเส้นก็จะ โค้งๆม้วนๆนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง P ม้วนเนี่ยแหละครับเหลี่ยมๆไปเลยครับ นะครับ โดยใช้ คลิกซ้ายคลิกนะครับ แล้วก็ไปกล้อง CCTV นะครับเพื่อนๆ จากนั้นพิมพ์คำสั่ง PE PED แล้วก็ space bar ครั้งหนึ่งแล้วเลือกที่เส้นโค้งนะครับ แล้วพิมพ์ S นะครับ เพื่อเป็น SP line นะครับ จากนั้นคลิกที่เส้นนะครับ เพื่อทำการปรับแต่งเส้นโค้งไฟอ่อนนี้นะครับ เพื่อนๆ ให้มีรูปร่างหน้าตาที่ ทีละจุดทีละจุด โดยใช้จุดกิฟสีน้ำเงินนะครับ ค่อยๆขยับขยับนะครับ เพื่อนๆก็สามโค้งนี้ได้และรวดเร็วขึ้นนะครับสำหรับคำสั่ง P line เป็น SP line ครับเพื่อนๆ